ชีวิตเหมือนแปลงพืช ที่มีแต่หญ้ารกรุงรัง แต่ชีวิตของพระอริยเจ้าพระอรหันต์นั้น หมดหญ้าที่รกรุงรังแล้ว เพราะเชื่อคำสอน ของพระพุทธเจ้า ชีวิตของคนเรานั้นเปรียบเสมือนแปลงพืชที่มีแต่หญ้ารกรุงรัง เหมือนพืชแปลงนี้ แปลงนี้ปลูกข้าวโพด และต้นยางนา นี่หญ้าจะท่วมมันตายอย่างนี้ เพราะว่านี่แหละชีวิตจริงของคนเราทุกคนที่เกิดมาก็มีหญ้ารกรุงรังมาพร้อมอย่างนี้ ก็คือกิเลสโลภโกรธหลงนั่นเอง ที่ รัดลึงเราอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรามีแต่ความทุกข์ สติปัญญานั้นเกิดไม่ได้เลย เหมือนพืชแปลงนี้ที่ยกตัวอย่างให้เห็นโดยชัดๆ อย่างนี้ต้นยางนาก็จะไม่รอด ต้นข้าวโพดต้นนี้ตายแล้ว เพราะหญ้าท่วมมัน แย่งอาหารมัน เป็นอันตรายต่อมัน แย่ง น้ำ แย่งปุ๋ย แย่งอากาศ แย่งแสงแดด เพราะพืชนั้นมันจะปรุง อาหารโดยใช้แสงแดด ที่ ได้มาจากดวงอาทิตย์ แล้วก็จะมาที่ลำต้นของมัน ก็จะทำให้มันเกิดโคลอโรฟิลล์ขึ้น โคลอโรฟิลล์นั้นก็จะส่งไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของเซลล์พืช ที่เป็นสีเขียวนั้นให้เจริญงอกงามไป แต่เมื่อมันมีหญ้าที่รกรุงรังอยู่อย่างนี้ มันก็จะมาแย่งเอาหมด แสงแดดก็ไม่ได้ ปุ๋ยก็ไม่ได้ อากาศก็ไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้ มันก็ขาด พอมันขาด มันก็จะแสดงอาการให้เราเห็นอย่างนี้จนตาย นั่นเหมือนกันชีวิตของเราเกิดมาแล้ว ก็จะอยู่ท่ามกลางกิเลสโลภโกรธหลงอย่างรกรุงรัง จนเราหมดอายุไขหรือตายไป อาจจะอายุสั้น ไปบ้างก็เห็นอยู่กันทุกวันนี้ นี่แหละชีวิตจริงๆก็เหมือนพืชแปลงนี้นี่แหละ เพราะอะไรล่ะ เพราะเราก็ใช้ชีวิตไปตามประสาเราตามสังคม ที่เราเกิดมาแล้วก็ใช้กันไป เห็นตัวอย่างก็ใช้กันไป นี่แหละมันมีแต่หญ้า หญ้าคือกิเลสโลภโกรธหลง เนี่ยมันรกรุงรังอยู่อย่างนี้ เนี่ยชีวิตเราถึงมีแต่ความทุกข์ แต่พระพุทธเจ้านั้นก็บอกเอาไว้ให้ว่าให้เธอกำจัดรุ่น กำจัดรุ่น กำจัดวัชพืช ออกจากแปลงหญ้า วันละ 20 ชั่วโมง ติดต่อกัน 1 ปี นะ คือ ถ้าทำอย่างนี้หญ้านั้นก็จะไม่มีในแปลง พืชนั้นก็จะเจริญงอกงาม ขึ้นมา แล้วจากนั้นเธอก็เพียรระวัง ไม่ให้หญ้า ไม่ให้เมล็ดหญ้ามันขึ้นมาอีก เธอก็จะทำงานน้อย นั่นแหละชีวิตของเธอก็จะมีแต่ความสุข พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็บอกไว้อย่างนี้ แต่ไม่มีใครเชื่อฟัง ไม่ทำ ก็กลายเป็นสภาพอย่างต้นข้าวโพดต้นนี้ ชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่เกิดมาแล้วอยู่ท่ามกลางกิเลสโลภโกรธหลง ก็คือหญ้าที่รกรุงรังหลายชนิดเนี่ยมันก็มาแย่งอาหารแย่ง ดินแย่งน้ำ แย่งอากาศแย่งแสงแดด ก็ทำให้มัน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ถูก กิเลสโลภโกรธหลงรัดเอาก็มีแต่ความทุกข์อยู่ตรงอย่างนี้ ทั้งกายและทั้งใจไปจนตลอดชีวิตนั้นหมดลง คือตายไป ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ในสังคมเราก็เห็นกันอยู่ วันนี้หลวงพ่อก็จะขอเทศสิ่งที่มันเป็นรูปธรรม ที่มองเห็นได้แต่ต้องได้ ว่าเราทำไมไม่เชื่อคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกให้ไปถากรุ่นออกวันหนึ่งน่ะ20 ชั่วโมง ตั้งแต่ตีสองจนถึง4 ทุ่มนี่นะคือท่านบอกไว้อย่างนี้ คือภิกษุทั้งหลายเมื่อตีสองให้เธอตื่นมาแล้วให้ออกเดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณ พอรุ่งอรุณแล้วให้ไปบิณฑบาตได้อาหารมาแล้วให้ฉัน ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ออกเดินสลับนั่งจนสิ้นยามหนึ่ง นี่คือยามหนึ่งก็คือ4 ทุ่มยามสองให้เธอนอน คือ4 ทุ่มถึงตีสองยามสามให้เธอตื่นคือตีสอง แล้วออกเดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณให้ทำเช่นนี้ตลอดชีวิตของเธอเถิดเนี่ยท่านบอกให้ ทำตลอดเลยนะ ให้ทำตลอดเลยให้ถากรุ่นเนี่ยออก คือให้กำจัดวัชพืชตลอดชีวิตเลย ตลอดชีวิตของเราเลยที่มีอยู่เนี่ยจากแปลงพืชแปลงนี้ แปลงพืชแปลงนี้ก็คือชีวิตเรานั่นแหละเนี่ยเราได้ปลูกพืชไปแล้วชีวิตเราเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอยากให้เป็นเช่นนี้หรือเป็นเช่นนี้นี่แม้กระทั่งต้นยางนาที่ว่า เป็นพญาไม้เนี่ยเห็นไหมก็ยังตายเลย อย่างนี้ต้นพญาไม้นี่ยางนาก็ยังตายได้จากวัชพืชที่มันรัดลึงเนี่ยมันแย่งอาหารแย่งปุ๋ยแย่งน้ำแย่งแสงแดดแย่งอากาศเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเราที่เป็นอยู่ แล้วเราไม่เชื่อฟังเราก็ไปทำตามสังคมตามตัวอย่างที่ทำตามกันอยู่ มันก็มีแต่ความทุกข์ตามกันอยู่อย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ วันนี้หลวงพ่อก็จะขอเทศความจริงความเป็นจริงที่มันอยู่ในชีวิตเราก็เอานำไปปรับใช้เอา ว่าทำไมเราถึงไม่ทำ เราต้องการชีวิตที่มันมีความสุขไม่ใช่หรือ เราต้องการชีวิตที่มีความมั่งคั่งมั่นคงไม่ใช่หรือ เราต้องการชีวิตที่มีแต่จิตใจสงบเยือกเย็นไม่ใช่หรือ แต่เราทำไมไม่ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปทำตามสังคมตามกิเลสโลภโกรธหลงที่มันมีอยู่หนาแน่นที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้ชีวิตของทุกๆคนก็เป็นแบบนี้เป็นอย่างที่เห็นกันอยู่นี่แหละมีแต่ความทุกข์มีแต่ความยุ่งเหยิงกันอยู่ตลอดเวลา <coughs> พระอรหันต์กับพระอริยเจ้าท่านได้เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาท่านก็ไปทำ ก็เลยหมดภาระหมดเรื่องความทุกข์นั้นไปชีวิตร่างกายและจิตใจก็มีแต่ความสุข จนไปถึงอายุขัยของท่านแต่ละองค์ละท่านนั้นไป ปุถุชนบางคนยังบอกว่า เอางี้ก็ได้ เราหา ก้อนหิน เราหาก้อนดินเราหาไม้เราหาปูน ไปทับไว้ก็ได้ ก็พากันคิดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ นั่นแหละคือในปีหนึ่งๆเนี่ยเราก็ บางกลุ่มก็พยายามทำเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะไม่ทำเลยแต่กลุ่มนี้กลุ่มที่พยายามทำเนี่ยคือกลุ่มที่พยายามไปปฏิบัติธรรมบ้างเนี่ย ก็จะปีหนึ่งก็จะจัดเวลาให้ตัวเอง5วันหรือ10วัน เข้าไปปฏิบัติธรรมในตามสำนักต่างๆก็ไปเอาก้อนหินก้อนดินเอาไม้เอาปูนเนี่ย ไปทับวัชพืชเอาไว้ไปทับหญ้าเอาไว้นั่นเองคือไปทำสมาธิ สมาธิเนี่ยคือเหมือนกับหินทับหญ้าหญ้านั้นมันจะงอกงามไม่ได้ช่วงระยะเวลาถูกทับอยู่ แต่เมื่อไรเราเปิดหญ้าเปิดหินออกมาหญ้าก็จะเริ่มงอกงาม หรือเราไม่เปิดหินหญ้านั้นก็จะพยายามชอนชัย ตัวใบของมันตัวก้านของมันออกมาจากก้อนหินจนได้แล้วมันก็จะเจริญงอกงามท่วมทับ ก้อนหินนั้นไปได้อยู่ดีเพราะนี่คือความสามารถของหญ้านี่คือความสามารถของกิเลสโลภโกรธหลงมันมีความสามารถอย่างนี้ เนี่ยอย่างก้อนหินก้อนนี้ เห็นไหมถึงมันจะทับหญ้าอยู่นี่ หญ้าก็ไม่ได้สนใจมันละหญ้าก็ขึ้นมาทับมันจนได้เนี่ยมันก็ชอนชัยขึ้นมาทับก้อนหินก้อนพวกนี้ จนได้เนี่ยก็สุดท้ายก้อนหินก็ยอม อยู่ภายใต้หญ้า เห็นไหมก้อนหินยังสู้หญ้าไม่ได้เลย เพราะนั้นการเราไปปฏิบัติสมาธิก็ได้แค่เราหลบจากความวุ่นวาย ไปพักหนึ่งทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ไปปีหนึ่งเนี่ยเราจะหลบไปแค่5วัน10วัน มันไม่พอเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกให้เราถากให้เรากำจัดวัชพืชวันละ20ชั่วโมง วันหนึ่ง20ชั่วโมงนะตั้งแต่ตี 2จนถึง4ทุ่มเนี่ยให้ทำอย่างนี้ ติดต่อกัน1ปีนะอย่างน้อยจากนั้นหญ้าก็จะหมดจากแปลงไป เหมือนแปลงนี้ที่ถูกกำจัดออกไปแล้วเนี่ย หญ้าก็จะหมดออกไปเนี่ยเราก็จะสบายต้นพืชของเราเนี่ยมันก็จะเจริญงอกงามอย่างต้นนี้ต้นยางนาต้นนี้เจริญงอกงาม อย่างมัน ตัวนี้คือมัน5นาทีเนี่ยก็เจริญงอกงามขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้พวกวัชพืชเนี่ยก็จะไม่มีหญ้าก็จะไม่มีเพราะอันนี้หลวงพ่อทำตัวอย่างให้ดูหลวงพ่อเป็นคนกำจัดเองเป็นคนถากรุ่นเองเป็นคน ใช้จอบเองยกจอบเองเนี่ยก็จะเห็นผลออกมาอย่างนี้ แล้วมันเนี่ยมันก็จะให้ ผลผลิตของมันให้หัวมันเนี่ยภายใน6เดือนเราก็จะสามารถนำหัวไปรับประทานได้ มัน5นาทีเนี่ยคือมันเอาไปเผาไฟหรือไปต้ม5นาทีมันก็สุกแล้วก็สมัยก่อนพวกฤาษีชีไพรที่อยู่ในป่าก็จะอาศัยพวกเผือกมันอย่างนี้ กินก็จะสามารถดำรงชีวิตได้จนอยู่ถึง ช่วงอายุขัยเป็นร้อยๆปีเลยเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บจะมีน้อยปลอดสารพิษ อย่างต้นยางนี่ก็เหมือนกันนี่เรียกว่าต้นยางนาของในหลวงต้นยางนานี่10 ปีก็จะให้น้ำมันออกมาจากต้นของมันเนี่ยเราก็จะเจาะน้ำมันเนี่ยน้ำมันก็จะไปสกัดแล้วเอาไปเติมรถยนต์ได้ โตโยต้าคอมมอนเร็วรถไถนารถการเกษตรรถทุกชนิดแหละเติมได้ ผ่านเครื่องสกัดไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นผลผลิตให้แก่เรา ผู้ปลูกผู้ผลิตนี่เปรียบเสมือนชีวิตเราเนี่ยถ้าเรากำจัดกิเลสโลภโกรธหลงออกแล้วเนี่ย ชีวิตเราเหมือนต้นยางต้นนี้ก็จะมีแต่ความเจริญงอกงามเช่นนี้ เช่นกับมัน5 นาทีอันนี้เหมือนกันมันสำปะหลัง5 นาทีนี้เหมือนกัน มันก็จะเจริญงอกงามของมันไปเรื่อยอันนี้มันแค่ เดือนเดียว ต้นยางนาต้นนี้ก็2 เดือนเนี่ยอย่างนี้ <coughs> นี่คือการที่เรากำจัด วัชพืชออกแล้ว <coughs> จากนั้นเราก็เพียรระวัง คือเราก็ทำงานง่ายขึ้นเราก็ไม่ต้องจับจอบ ที่จะต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาเป็นปีหนึ่งวันละ20 ชั่วโมง เหมือนที่พระพุทธองค์บอกแต่เราก็เพียรระวังอยู่เพราะว่าเราทำงานเป็นแล้ว ทีนี้เราไม่ต้องทำงานหนักแล้วเราก็เพียรระวังว่ามีวัชพืชมันเกิดขึ้นมาไหม อย่างเมล็ดหญ้าที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยมีไหมอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะ อย่างนี้เนี่ยมันมีเราทำไงเราไม่ต้องใช้จอบก็ได้อย่างเงี้ยมันเล็กน้อยเราก็ใช้เท้าของเราเนี่ย ใช้เท้าของเราเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเราใช้เท้าของเราอย่างเงี้ย นั่นออกไปคือถูไถ หรือ กวาดมันออกอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเราแค่ใช้เท้าอย่างเงี้ย มันก็หมดแล้วเนี่ยวัชพืชก็หมดออกไปแล้วเนี่ยหญ้าเมล็ดหญ้าน้อยๆที่ปลูกขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องยกจอบเหงื่อออก เนี่ยก็คือเราแค่เพียรระวังทำไมถึงต้องเพียรระวังอยู่ล่ะ ก็เพราะว่าเรามีร่างกายเรามีกายร่างกายมีใจอยู่แล้วก็มีสังคมอยู่ เราต้องพัสสะเราต้องพบปะเราต้องปฏิสัมพันธ์ในสังคมอยู่พระอริยเจ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันท่าน ก็ต้องปฏิสัมพันธ์อยู่กับสังคมต้องสัมผัสอยู่กับสังคมต้องคลุกคลีอยู่กับสังคมอยู่ออกไปบิณฑบาตออกไปโปรดสัตว์ออกไปสอนเขา อย่างนี้ก็จะไป เจอปัญหาเจออะไรอยู่ตลอดเวลาในสังคมนั้น แต่ท่านก็ไม่ได้หนักอะไรแค่เอาเท้าเขี่ยๆหญ้าก็ตายแล้วอย่างนี้เพราะว่างานหนักหมดไปแล้วเหลือแต่งานเพียรระวังเท่านั้นเองเพราะนั้นมันก็มีแต่ความสุขสุขทั้งกายร่างกายสุขทั้งใจ ใจนั้นก็จะไม่มีกิเลสมาทำอันตรายให้ได้เลย อันนี้แปลงนี้เป็นแปลงบ้านไร่ยางนาที่หลวงพ่อได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ สังคมให้แก่ชาวบ้านได้เห็นว่า สอนธรรมได้คือแปลงนี้จะใช้ปฏิบัติธรรมในการต่อไป คือตั้งแต่บัดนี้แหละหลวงพ่อก็ปักธงไว้แล้วเนี่ยคือทางจงกรมที่เป็นทางมีธงปักอยู่เนี่ย ทางจงกรมเราก็จะเดินในร่องของ ต้นยางต้น พืชหลักของเราเนี่ยต้นยางต้น <coughs> มัน5 นาทีต้นข้าวโพดอย่างนี้ เราก็จะเดินต้นน้อยนาอย่างเงี้ยเนี่ยปลูกไว้ได้หมด อยู่ในแถวหนึ่ง นี่คือแถวหนึ่ง แถวหนึ่งนี่แถวหนึ่งนี่ร่อง ของทางจงกรมเนี่ยก็อยู่ในร่องอย่างนี้ แถวหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะมีพืชทุกอย่างเลยเนี่ยมีตั้งแต่ยางนา เนี่ยมี เผือก มีมันสำปะหลัง5 นาที มีน้อยนานี่น้อยนา เนี่ยมีข้าวโพดเนี่ย แล้วก็ยังมีถั่วนี่นะ นี่ถั่ว กำลังงอกออกมาเนี่ยถั่วเนี่ย วันนี้ต้นถั่ว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มีทั้งข้าวโพดและถั่วเนี่ยปลูกไว้ใน3อย่างเลยเห็นไหมนี่ต้นยางนานะ นั่นถั่วนี่ข้าวโพดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราให้น้ำเนี่ยเราให้ไปทีเดียวก็จะได้หมดเลยก็จะถึงกันหมด ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่แย่งอาหารกันเหรอ ไม่ต้องไปคิดเช่นนั้นเพราะว่าอยู่ในป่าดงดิบนะพืชมันมีทุกชนิดมีต้นน้อยๆต้นขนาดกลาง ต้นใหญ่ต้นใหญ่สุดต้นเป็นมหาใหญ่เป็นยักษ์ไปเลยอย่างเงี้ยอย่างไม้ใหญ่ๆไม้ยาง ไม้เชื่อมอย่างเงี้ยอยู่ในป่าดงดิบเนี่ยมันก็ขึ้นกัน เต็มไปหมดมันก็อยู่กันได้ทุกต้นไม่เห็นมีมันตายมันก็ตั้งอยู่ตามอัตภาพตามชีวิตของใครมันก็เหมือนกันในสังคม ของเราเหมือนกันอย่างสังคมมนุษย์เนี่ยก็มีตั้งแต่ระดับขอทานขึ้นมาจนถึงพระมหาราชาเศรษฐีมหาราชาอย่างเงี้ยก็อยู่กันได้ ทั้งคนดีคนชั่วก็อยู่ปะปนกันไป เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยก็เปรียบเสมือน แปลงพืชที่มี หญ้าที่ปกคลุมอย่างนี้เพราะนั้นเราจะต้องเอาหญ้าพวกนี้ออกก็คือกิเลสโลภโกรธหลง ที่มันรัดรึงชีวิตจิตใจของเราอยู่เนี่ย ออกมา เพื่อที่จะให้ ชีวิตนั้นมันมีความสุขใจนั้นมีความสุข เนี่ยเอามันออกมา แล้วกำจัดมันไปอย่างนี้ จนมาสู่สภาวะที่ โล่ง สบาย เบาอกเบาใจ ไม่รกรุงรัง อย่างนี้นะ แล้ว <coughs> จากนั้น อย่างนี้ถ้าเราพบอย่างนี้เนี่ยคือต้นอย่างนี้เรียกว่าต้นพงเนี่ยมันจะกอใหญ่มากเพราะนั้นกอนี้มันจะท่วมบ้านเลย นะต้นนี้เนี่ยมันจะแข็งแรงมันจะเก่งมากมันสู้ได้ทุกสภาวะอากาศ แล้วก็กำจัดมันเนี่ยถอน มันออกอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยมันคือมันก็ตายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราค่อยดูเพียรระวังอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหลือนะแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องไปยกจอบ อยู่ทั้ง20ชั่วโมงนะแต่ในปีแรกนะเราต้องยกจอบทุก20ชั่วโมงอยู่ เพื่อที่จะกำจัด กิเลสของเราเนี่ย โลภโกรธหลงที่มันโลกลุงลังอยู่ในตัวเราออกให้หมดนี่คือทางจงกรม เนี่ยที่เราทำมาไว้เนี่ยเดิน เดินสลับนั่งตั้งแต่ตี 2จนถึง4 ทุ่ม คือสิ้นยามหนึ่งก็คือ4 ทุ่ม นี่ตัวที่นั่งเนี่ยตรงนี้ที่นั่งสมาธินั่งเจริญสติหลวงพ่อจะใช้วิธีการเจริญสติคือ ยกมือสร้างจังหวะ14จังหวะ ส่วนใครจะใช้สมาธิก็ได้ไม่ได้หมดตรงนี้ไม่ <coughs> ได้ ไปกำหนดว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวทำแบบไหนก็ได้อันนี้คือแท่นหินที่นั่งสมาธิได้ นั่งเจริญสติก็ได้ เราก็ให้ทำไปตาม อัตภาพตามจริต แต่พอเข้าใจแล้วก็จะต้องถากหญ้านั่นแหละ ก็ซึ่งใช้จอบนั้นแหละมาถากหญ้ามันถึงจะเตียนออกมาอย่างนี้ได้ ถ้าเมื่อไหร่เราหินมาทับไว้ อย่างนี้ อย่างนี้เราหินมาทับไว้อย่างนี้เนี่ย หญ้ามันก็จะขึ้นอยู่ได้ดีแต่ตอนนี้หลวงพ่อได้กำจัดหญ้าหรือกิเลสพวกนั้นออกหมดแล้วมันก็เลยหินก็เลยสบายอย่างนี้เนี่ย เพราะนั้นเราจะต้องใช้จอบได้ หรือถาก <coughs> หญ้านั้นออกภายในปีหนึ่งเนี่ย20 ชั่วโมงตั้งแต่ ตี 2จนไปถึง 4 ทุ่มอีกวันหนึ่ง คือเราต้องเดินสลับนั่งเดินก็คือเดินจงกรมอย่างนี้ทางจงกรมเนี่ย เดินเดินอย่างเงี้ยเนี่ยหลวงพ่อเดินอยู่เนี่ย เดิน ในเทศเนี้ยเนี่ยเดินเดินในทางจงกรมอย่างเงี้ยเนี่ย เดินคือการกำหนดสติ ให้เรามีสติสตินี่แหละคือจอบที่เราถากหญ้าอยู่ตลอดเนี่ย จนหญ้ามันหมดเนี่ยพอหมดแล้วสตินั้นไม่หมดสตินั้นก็จะอยู่กับเราโดยถาวรเลย เพราะว่ามันเป็นแล้วเป็นงานแล้วคือคนถากหญ้าเป็นแล้วก็จะเป็นแล้ว ไม่ต้องใช้จอบมันก็เอาหญ้าออกได้ทีนี้แค่ใช้เท้าไปเตะเตะเขี่ยๆพวกลูกหญ้าเมล็ดหญ้านั้นมันก็กระเด็นกระดอนตายไปนั่นแหละกิเลสเล็กๆน้อยๆก็มันอาจจะเหลืออยู่บ้าง มันก็ <coughs> ถูกกำจัดหมดโดยเร็วเพราะเราระวังอยู่ตลอดเวลาอีกหลังจากที่เรากำจัด หญ้าทั้งแปลงออกหมดแล้วภายในเวลาปีหนึ่งนั้นน่ะ จากนั้นชีวิตที่เราเหลืออยู่แล้วก็แค่เพียงระวังเบาๆ ทำงานเบาๆทำงาน อยู่ห่างๆดูห่างๆก็ได้ถ้าเห็นอะไรโผล่กันมาเราก็กำจัดซะ มันก็ไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำงานลำบาก แต่ทุกวันนี้เราไม่เป็นเช่นนั้นปีหนึ่งเนี่ยเราก็ จะมาเอาหินมาทับหญ้า <coughs> ครั้งหนึ่ง5 วันหรือ10 วัน ตามคอร์สตามหลักสูตรของ วิปัสสนาหรือวัดต่างๆที่จัดขึ้นมาจัดเป็นกรรมฐานขึ้นมาเราก็ไปทำอย่างนั้น มันก็ได้แค่ระยะนั้นแหละระยะที่เราไปหลบอยู่นั้นน่ะคือเราหินทับไว้น่ะหญ้ามันก็ขึ้นไม่ได้อาจจะ7 วันหรือ14 วัน อย่างนี้จากนั้นหญ้ามันก็จะเอาชนะจนได้มันก็จะใช้ ต้นมันใช้ใบมันชอนชัยออกมารากมันอยู่เหมือนเดิมอยู่ในดินมีความชื้นอยู่แล้วเพราะหินทับอยู่ยิ่งชื้นใหญ่มันก็ชอนชัยขึ้นมาแล้วมันก็จะปกคลุมหญ้าปกคลุมหิน หินนั้นก็จะไม่เห็นเลยหญ้าก็จะกลืนกิน นั่นแหละกิเลสก็จะกลืนกินเราอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นเราจะต้องเอาจอบ เราจะต้องตัดสินใจหยิบจอบขึ้นมาแล้วถากหญ้าออกมาอย่างนี้เนี่ยนะ นี่ถากหญ้ามานี้หญ้าก็จะตายตายอย่างนี้โดยเด็ดขาดเลยเนี่ย ถึงเราจะเผาไฟไม่เผาไฟมันก็จะสลายไปโดยเด็ดขาดเพราะว่ากิเลสมันตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วไม่สามารถกลับมางอกงามได้อีกเหมือนหญ้าพวกนี้ ไม่สามารถที่จะงอกเป็นสีเขียวออกมาได้อีกเพราะเรากำจัดมันแล้วเหมือนกัน เราต้องกำจัดกิเลสออกจากตัวเราโลภโกรธหลง3ตัวเนี่ย เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเป็นโคตรเหง้ามันเลยเราต้องเอามันออก จากตัวเรา ก็ไม่ได้ยาก ก็เราเพียงทำตามคำพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสเอาไว้ให้เดินสลับนั่งแต่เดินเนี่ยคือเดินจงกรม คือเจริญสติคำว่าเดินเนี่ยให้เรามีสติ เพราะถ้าเรามีสติอยู่เนี่ย เราจะ มีความอิสระในความคิดที่มันจะลากเราไปปรุงแต่งให้ทำอันนั้นอันนี้ให้ไปทำความยุ่งเหยิงให้ชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกับหญ้าที่มันจะเจริญงอกงามนั้นน่ะ กิเลสก็เหมือนกับหญ้าที่มัน กำลังเจริญงอกงามถ้าเรามีสติอยู่ ก็เรากำลังถากมันอยู่อย่างเงี้ยสตินั้นกำลังถากมันอยู่มันจะค่อยๆหมดไปหญ้านั้นก็จะไม่มีกิเลสนั้นก็ค่อยๆหมดไปกิเลสนั้นก็จะไม่มีในตัวเราเพราะนั้นเราต้องใช้วิธีถาก ถ้าใช้วิธีเอาหินไปทับเอาไม้ไปทับเอาก้อนดินไปทับ เอา แผ่นปูนไปทับ มัน ก็จะหยุดชะงักมันได้แค่ระยะหนึ่ง5 วัน 7 วันหรือ10 วันเนี่ยหรือ14 วัน แค่นั้นจากนั้นหญ้ามันเอาชนะจนได้หรือเราไปยกออกมันก็จะโผล่พรวดพราดขึ้นมาเลยเพราะว่า มันมีความแข็งแรงอยู่รากของมันที่มันฝังแน่นอยู่นั้น หรือเราไม่ยกออกมันก็จะหาวิธีชอนชัยใบของมันลำต้นของมันเนี่ยออกมา จนได้แล้วมันก็ชนะ นั่นแหละกิเลสที่มันฝังอยู่ในเราเนี่ยถ้าเราไม่ ไปวิปัสสนาวิปัสสนาก็เหมือนจับจอบขึ้นมาถาก มาถางมากำจัดออกเนี่ยมาขุดออกอย่างเงี้ยวิปัสสนา เพราะนั้นถ้าเป็นกรรมฐานเป็นสมถะอย่างเดียวคือไปทับไว้ไปแค่ควบคุมอารมณ์อารมณ์นั้นยังมีอยู่ เราไปเข้าสมาธิเราได้แค่ควบคุมอารมณ์แต่อารมณ์นั้นยังมีอยู่ อารมณ์โลภโกรธหลงนั้นยังมีอยู่ยังมีอยู่ที่เรา เหมือนหญ้ายังมีอยู่ที่ดินก้อนหินเพียงทับไว้ แต่ <coughs> ถ้าเราไม่ยกหินออกหญ้ามันก็จะใช้กำลังของมันเพราะว่ามันเก่งกว่าก้อนหินมันก็จะ ชอนชัยออกมากลืนกินก้อนหินจนได้นี่เหมือนกันเหมือนกิเลสที่อยู่ในตัวเราถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นมันจะแข็งแรงขึ้น ยิ่งคนมีเงินกิเลสก็จะตัวใหญ่เพราะใหญ่ไปกับอำนาจเงิน ใหญ่ไปกับอำนาจการที่สั่งคนได้ใช้คนได้อะไรคนได้คนกลัวคนเกรงคนทำให้ เราไม่รู้ตัวอันนี้แหละเราเพียงแต่ว่าเรารู้ธรรมะแล้วเราเอาหินไปทับมันไว้แต่มันไม่อยู่หรอกมันก็จะดันขึ้นมาแล้วเมื่อนั้นเรา ก็จะไม่รู้ตัวเหมือนกับ พวกคนมีเงินที่มีแต่ความทุกข์หรือมีเงินแล้วล้มละลายพังไปกลับยากจนจนกว่าขอทานอีก อย่างนี้ก็เหมือนกันก็เหมือนอย่างนี้แหละเหมือนกับหญ้าที่มันชนะก้อนหินได้นั้นนะ เพราะนั้นเราจะต้องระวังอันนี้นี่วันนี้หลวงพ่อถึงเทศ ว่า <coughs> ชีวิตก็เหมือนแปลงหญ้า ชีวิตก็เหมือนแปลงพืชที่มีแต่หญ้ารกรุงรัง เนี่ยวันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างของจริงเนี่ยที่มันเกิดขึ้น ในแปลงชีวิตของเราคือแปลงพืชเนี่ยแปลงพืชหลักพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ยอย่างของหลวงพ่อเนี่ยคือแปลงยางนา แล้วก็ พืชผสม ของในหลวงท่านนั่นแหละที่ท่านได้แสดงเอาไว้เนี่ยหลายโครงการนี่ก็คือโครงการหนึ่งคือ ยางนาที่ท่านแสดงเอาไว้หลวงพ่อก็ได้มาทำบ้านไร่ยางนาธรรม คือนำทั้งทางโลกและทางธรรมมาประกอบกัน คือให้ชาวบ้านให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยประกอบอาชีพทำยังไงเราจะหายจนหายจากความยากจนได้โดยเด็ดขาดเนี่ยเหมือนเราถากหญ้าออกแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมาได้อีกเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าเราทำมันมั่นคงขึ้นมาแล้วโดยการประกอบของเราโดยมีสติขึ้นมาเนี่ย ทำถูกต้องทำตามคำสั่งสอนของในหลวงหรือทำ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็จะกำจัดกิเลสออกจากตัวเราได้หมดเหมือนเราถากหญ้าในแปลงนี้ออกหมดเราก็จะได้พืชที่เอามาเลี้ยงกายเรามาเลี้ยงครอบครัวเราอยู่ในสังคมเราก็จะมีสังคมที่ดีมีฐานะที่มั่นคงนี่คือเราประกอบ ร่างกายประกอบสังคมเราได้แล้วประกอบความมั่นคงให้แก่ชีวิตทั้งโลกเราได้แล้วจากนั้นเราก็ประกอบธรรมก็คือการเดินจงกรมการนั่งเจริญสตินี่คือทางปฏิบัติธรรม เมื่อ2 ปีผ่านไปต้นไม้พวกนี้ก็จะท่วมบ้านเลยท่วมกุฏิเลยจะต้นใหญ่เหมือนต้นลังตัวนี้เนี่ยต้นลังตัวนี้ เราก็จะสามารถที่จะใช้เป็น ที่ปฏิบัติธรรมได้ 100% แต่ตอนนี้เราก็วางแผนบริหารเวลาเอาถ้าช่วงเช้าเราเดินตรงนี้ได้เพราะทางนี้เป็นทางทิศตะวันออกแสงมันจะส่อง เราก็จะมาเดินตอนทิศตะวันตกตอนตะวันมันตกคือมันรับเขาตรงนี้ก็จะเย็นเราก็จะเดินได้ไม่มีแดด <coughs> เราช่วงเช้าเราก็ไปเดินอีกมุมนึงคือด้าน ทิศ เหนือ กับทิศตะวันตกนั่นก็จะมีต้นไม้บัง คือเงาของต้นไม้เนี่ยจะบัง นั่นหลวงพ่อก็ทำทางปฏิบัติเนี่ยไว้รอบเขาลูกนี้เลยอันนี้คือกุฏิกึ่งศาลา ศาลาที่มาแล้วก็ได้หมดเลยตรงนี้ หลวงพ่อก็จำวัดอยู่ในนี้ห้องน้อยๆห้องนึงจากนั้นก็จะเป็นที่เก็บของบ้างแล้วก็เป็นที่ พบปะเทศให้แก่ ประชาชนหรือมหาชนที่เข้ามาหาเนี่ยก็จะทำแบบ อยู่แบบ ดั้งเดิมแบบ ง่ายๆแบบชีวิตจริงๆอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็เลยถ่ายทอด เทศแบบชีวิต ที่มันเป็นอยู่ของคนปัจจุบันเนี้ยให้เห็นว่าชีวิตเปรียบเสมือนแปลงพืชที่มีหญ้ารกรุงรัง ธรรมะวันนี้หลวงพ่อพุทธธรรมแท้ก็ขอเอวัง